วันนี้คนเร็วอ่ะจริง
สนุกมาก
อะไรนะครับ มีคนขออีกตัวค่ะ
อยากได้ไซส์ไหนอ่ะ
อ่ะอยากได้ไซส์ไหนอ่ะอยากได้แบบไหนบอกมาเลยอ่ะเดี๋ยวผมนั่งไลฟ์ตรงนี้แหละอ่ะ
เออ จะไปหามาให้
เดี๋ยวผมนั่งไลฟ์แบบนี้เลยมา
เอ้ย secret อะจัด secret ให้หน่อยตัว
เอา secret พันสองพิมพ์ชื่อราคาพี่จะได้กว่าแต่ secret นะ
อีกตัวฟอร์ดอีกตัวเลยอ่ะเอาแบบไหนครับบอกมามาบอกมาเลยมา
เลย
พี่ทุกคนเดี๋ยวมีผมผมมีเรื่องจะแบบเออแบบอยากเล่าอะไรให้ฟัง เป็นเรื่องดีครับ เป็นเรื่องดี คนยังไม่อยากเลิก เอฟ เลยมาครับอ่ะเดี๋ยวผมนั่งไลฟ์ให้มา เฮ้ยตัวนี้สวยก็บอกว่าจะใส่
ขอโทษ
เฮ้ย เดี๋ยวก็เล็งมาตะมองเฮ้ย เล่าเลยค่ะรอฟังได้ครับได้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 
เอาไปกาก้าไปเปิดมุ้งไหมนั่งนั่ง
เอาเลยอ่ะตัวนี้ครับ
กาก้าตัวนี้ใครขอคนจ้องเข้าใจนานพี่บา
กาก้าทีมอะไรบราซิล
บราซิลพี่
ตัวนี้บราซิลอาดิดาสบราซิลครับกาก้าบราซิลอ่ะเดี๋ยวผมนั่งไลฟ์เลยผมเมื่อยแล้ว
อืมใส่โชว์ๆดีกว่า
เดี๋ยวใส่โชว์ๆอ่ะเดี๋ยวนั่งนั่งไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ชิวๆเลย
ไป ชิวๆพี่ไลฟ์แบบชิวๆ
อ่ะไปตัวนี้
ไป จอยไปพี่
กาก้าครับเอาเท่าไหร่ดี
พี่ทิพย์โอนยอดเรียบร้อยแล้ว
กาก้า
ครับ
กาก้าใครรู้จักนักบอลนะพี่แล้วบราซิลด้วย
นักบอล อาดิดาสครับเป็นกาก้าอาดิดาส
ไอดาพี่งานแหลก
กาก้าอาดิดาสผ้าวอร์มครับตัวนี้ใครรับเอาไปเลยเท่าไหร่
อืมหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ครับ
ไม่เอาไม่เป็นไรพี่เพราะสวยผมอยากใส่เหมือนกัน
สเดยเจ
หายาก
เนียงตะเนียงมัดตะมอง ลิงมัดตะมองวัดอูกาก้าสวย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  เอาไปเลยครับตัวนี้หกเก้าศูนย์พี่
กาก้าพี่ใครรู้จัก
เอ้า
กาก้ากาก้า
นักบอล
อันนี้พี่หมู
นักบอลครับกาก้านักบอลนี่เป็นรูปนักบอลครับ
อ่ะเหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ไม่ออกก็ไม่มีตัวต่อไปพี่ออกถึงจะมีตัวต่อไป
เหนื่อยจริง
อันนี้
ใช่ เดี๋ยวนั่งคุยกันไป
โอเค
จอยๆดีกว่า
อืมเสียดาย
ใส่ชุดแบบนี้หล่อมากจริงเหรอครับ เท่เท่กาก้าครับใครรับเอาไปเลยครับห้าร้อยเก้าสิบพอ
แล้ว อันหนึ่งเครื่องเครื่องเราเครื่องเรา
อืมใช่ใช่
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
แต่แค่ว่า
เครื่อง
กินเครื่องมาคัดแล้วครับ
อ่ะยึดเครื่อง
เครื่อง
อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้ด้วยนะอ่ะส่งของขวัญให้หน่อยเร็วส่งของขวัญให้หน่อยขอบคุณครับครูพละในฝันเหรอครับ
โอ้
เออ
ฟันไหนพี่ฟันร้ายหรือฟันดี
พอแล้วเหนื่อยละ เดี๋ยวว่าอกเท่าไหร่ครับตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ครับ
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าพี่
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับตัวนี้ สีเขียวประมาณดมห้าร้อยเก้าสิบครับ <coughs> ดูเพลียเพลียอย่าลืมพักผ่อนเด้อพี่แต่เพลียจริงช่วงนี้แบบรู้สึกแบบโทรมละ อืมเดี๋ยวต้องดูแลตัวเองก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวกุมภาอาจจะแบบ มีนงมีนัดอะไรเงี้ย อันนี้พูดจริงนะแทน มีนัดแบบกุมภาอะไรเงี้ยแต่ว่า อยากเขายังไม่รับนัดอะไรเงี้ย
เหรอ มีข่าวดี
เป็นครูพละตีหลาแม่นครับแม่นแล้ว
เขาใส่เลย
คนใส่ครับคนไทยคนไทยจ้า วันนี้เชียร์ไทยหรือเวียดนามโอ้โหพี่พูดแบบนี้ผมก็ ผมเชียร์เวียดนามผมก็โดนทัวร์ลงพอดีผมก็คนไทยผมก็เชียร์ไทยสิ
น้องฟอร์ดมีนัดเดือนกุมภา
เออโห
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์เปล่าวาเลนไทน์ไม่ใช่ครับเลยวาเลนไทน์ไปหนึ่งวันนะครับ นานไปตั้งกุมภาเพราะว่ามกราไม่มีวันว่างเลยครับ
ของใคร
ของไม่มี
เอา
เก็บฝากเก็บ นานไปตั้งกุมภาใช่ครับผมว่าอีกทีกุมภาเนาะ เพราะว่าถ้าช่วงนี้ผมไม่ว่างครับทั้งนิเทศสัมมนาแล้วก็
แทนมาพับเลยแทน แทน
เอ่อครูจะไปนิเทศสาขากับนิเทศของมหาลัยด้วยเออเอ้ามีคนเอาเหรอครับ
แทนมาพับดี ใครเอา
มีคนเอาเหรอครับ
ใครเอา
ไม่รู้
กาก้าพิมพ์ชื่อมาใครได้
มีคนกดหนึ่งมา
ใครได้
ไม่มี
ราคาอะไร
ไม่มี
โอ้ อะไร
อุ้ยมึงจะวีนดิ มึงวีนนายทุนได้ไงวะเนี่ย
ไล่ออกไหมไล่ออกเลย
เอาพี่โยห้าเก้าศูนย์ไป
อ่ะเอาก็สื่อมามามาจบจบเลยมา
พี่โยกดแล้วห้าเก้าศูนย์
ทักแอปเขียวมาเลยครับ
อ่ะพี่โยกดหนึ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่โยกดหนึ่งเลยครับ
ห้าเก้าศูนย์ใช่
เออ
โอเค
ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
เอา
อย่า
ว่าจัมโบ้ก็โดนแบบนี้แหละดูทรงละ
เหรอ
เออก็จะพูดเหรอ
ว่าจัมโบ้ก็น่าจะโดน
เมื่อคืนเหรอ
ไม่
ไม่รอบที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
แคปข่าวโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
มันโกหกมึงว่าอันนั้นหรือเปล่า
เออ
เออ
สงสัย
น่าจะโดนแบบนี้แหละ
พี่ขอแคปพี่ขอแคปพี่ขอแคป มานี่ก่อนเอาน็อตใส่ให้หน่อยน็อตใส่ให้หน่อย
เอาแคป เอาแคปมาดิ แคปมาดิ
เฮ้ยอย่าตลกอย่าตลก อ่ะน็อตใส่ให้ดูหน่อยของกาก้าอันนี้ของตัวนักบอลนะครับพี่
นักบอลพี่กาก้าบราซิลอะ
นักบอลทีม บราซิล
จริงๆผมอยากขายแปดเก้าศูนย์นะแต่ท้ายแล้วก็ขายไปเถอะ
เฮ้ยน็อตมาหล่อว่ะ
มันคืออะไร
มาหล่อว่ะแต่ว่า
มีปะ
อืม
ฮะ
มีไหมขายไหมในนี้
มึงจะอื้ออะไรอ่ะกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นี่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 
แกไซส์ไหน
อ่ะเรียบร้อยครับ
L
โอ้ยเอวขาว
X เอ้ย L X L
สีขาวอ่ะ
อืม
สีขาวไม่ไอไอ
อยากได้รองเท้าแล้วครับอ่ะแคปให้หน่อยครับแคปให้หน่อย
เอากลับไปซัก ไม่ต้องสารแล้วแล้วบอกว่าสีขาว
อ่ะเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ไอ้หน้าขาวเข้า
คือวันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือ
ใคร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 ขอ
เดี๋ยวโอ้โทรศัพท์อีกเครื่องอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่
F เอฟ ซี สวีเดนแต่เนลสระสเดนปองเออสนอมแต่
เย้ เอาดิเอาหน่อย
มีคนบอกว่าเสื้อสวยครับ
หล่อแต่มีแฟนใช่ไหมตอนนี้ยังครับแต่อีกไม่นานอาจอาจจะไม่แน่ขอบคุณครับ เดี๋ยวจบ
โอ้เสกสรรแม่ประกอบแม่
โดนด่ายับเลยนุ้ย
เฮ้ยมึงพูดอะไรเยอะมึงระวังนะเว้ย แคปนะเว้ย <laughs> อย่าวีนอย่าวีน พูดเล่นพูดเล่น
สวย
หลังโค้ง
หมายถึงน็อตอ๋อ
โอ้
ผ่านหลังหัก
โอ้
อะไรวะ
มีคนบอกว่าหมายถึงน็อต
ยิงเข้าหน่อย
คืออะไรอ่ะอ๋อมีแฟนหรือยังหมายถึงน็อต
ไทยโคตรคึกอ่ะ
มึงมีแฟนหรือยังเขาถาม
เวียดนามหมดแรงเลย
ยังครับ
มึง
สวยเขาทำลูกสองครับ
กินกาแฟยัง
ลูก
แอปต้องแจ้งเตือนก่อน
ยังครับยัง
โอ้ยลูกสอง
แต่คนทำกาแฟ
เยี่ยเมื่อกี้มันโคตรน่าเล่นเองเลยเนาะ
แม่แม่เอฟ ซี ลุ้นลุ้น
เดี๋ยวเข้าไปดีกว่า ฝากดูด้วยนะ ฝากดูแทนด้วยนะ ขอเข้าไปข้างในดีกว่า ไปนั่งเล่นเนี่ย สักครู่นะทุกคน เข้ามาข้างในดีกว่า ข้างนอกคนเยอะ
ทุกคนรอลุ้นลูกนะ
เดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง เพราะเดี๋ยวมันใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เดี๋ยวจะไปอยู่กับเธอแทนทีเนี้ย
นั่นนั่นนั่น
อู้แต่ไฟข้างนอกไม่ได้วะ ได้ไหม